ก่อนออกมาสังทองได้แอบซุกหัวเงาะออกมาเด้พี่น้อง
สังทองมาแล้วนะครับ
แอบลักคาบเงาะออกมา อ๋อ เบิ่นๆๆ ออกมาพี่ มาลี้อยู่นำซุมเด็กน้อยเลี้ยงควาย บ้า ปกติซุมเด็กน้อยเลี้ยงควายนี่ เคยเห็นสังทองเองตั้งแต่อยู่ในร่าง
กินยาแล้วก็แบบว่าง่วง
ผีบ้าผีบอ บ้าใบ้หัวยองๆ ตัวดำๆ
เริ่มเงือบงามๆ เนี่ย แต่ว่าก็สู้คือเก่าครับพี่น้อง ใกล้สิแจ้งกันแล้ว เดี๋ยวก็แจ้งดอก
แปลงรูปแปลงกาย บ่ใส่ลูกเงาะ สิลองแกล้งซุมเด็กน้อยเลี้ยงควายเบิ่ง ว่าซุมเด็กน้อยเลี้ยงควายน่ะ สิว่าจั่งใดน้อ
สิขอถามเจ้าเกียร์เกียร์ เอาบ่เมียอ้ายสิเป็นให้ โตน้องสิว่าจั่งใด สิตกลงใจบ่ล่ะ
เศร้าแน่ แม่นว่าหยังบ่เว้ย
ไปหาบักเงาะก่อนจะเข้า
ผู้ใดอะอ้าย
เอ้า ท่านเป็นไผนี่
เออ ฮะ
คือได้มานั่งอยู่หม่องนี่
เออ เรานี่คือสังทอง
สังฆัง
สังทอง
สังฆทาน
โอ้ย สังทอง
หูเจ้าอิหยังเนี่ย
เออ
เออ
ตัดทิ้งซะเพียง
พวกท่านน่ะคือผู้ใดกันฮะ
พวกเรานี่คือเด็กเลี้ยงควาย
เด็กเลี้ยงควาย
แม่น
เป็นหยังคือว่าจั่งซั่น เฮานั่งหม่องนี้บ่ได้ซั่นบ่
หม่องนี้นั่งบ่ได้เด้ เป็นที่ของบักเงาะเด้นี่ หม่องนี้นี่
ที่บักเงาะ
แม่น มันมาพ้อเจ้านี่นั่งอยู่นี่นี่ มันเอาเจ้าตายเลยเลยนี่
ห่วย มันเป็นบ้าเป็นบอปานนั้นเดี๋ยวนี้
นี่น้องมันนี่
อ๋อ
คนละคน
โอ้ ตาย้านเขาปานนั้นจะบักเงาะก็ได้ฮะ
แม่น มันเป็นบ้า
เป็นหมู่ฮักหมู่แพงกันสติ
แม่น ว่าสิเอาข้าวเอาน้ำมาฝากมาต้อนมัน
โอ้ พอดีละหิวข้าวอยู่ แต่ว่าก่อนสิเอามาฝากมาต้อนขอถามอย่างหนึ่งแน่
อีหยังจังใด
คันว่าเป็นเด็กน้อยเลี้ยงควายอีหลี ใสควายบ่เจ้าอะ
พวกเราน่ะมีควายคนละโต
แม่น
ควายคนละโต
แม่นแล้ว ใสผู้ใดควายยาวที่สุดยกมือขึ้น โอ้ย ใหญ่ ใหญ่เนาะ เขาว่าใหญ่
เอ้า มีควายนำหมู่ติว่าซั่น
เอ้า
เขาก็แอบเลี้ยงไว้อยู่โตหนึ่งอยู่
เสื่องไปเนาะ
โอ้
ท่านก็ได้
ท่านก็เข้าใจเลือกหมู่เนาะ
ไปจังไหนท่าน
เลือกแต่คนหน้าตาดีๆ เอ๊ะ พอดีละ เฮาหิวข้าวบ่แฮงแล้วเด้ ว่าสิมาอาศัยไพเพิงมากินข้าวนำแน่ ลงบ้านลงเมืองมา
ท่าน เดี๋ยวเราสิพาไป เดี๋ยวไปกินข้าวถาบักเงาะอยู่โพนพูน
เอา พอดีเลยอยากเห็นบักเงาะ
พอดีเลย
ก่อนสิไปสิพาไปจีบสาวหน้าฮ้านคือกัน
เอาซั่นบ่
เออ
เว้ย แนวมักตัวนี้
ไปกันนะ
ไปซั่นนะท่าน
พี่น้องมาฟังม่วนๆ กันต่อนะครับพี่น้อง จีบสาวหน้าฮ้านนะครับ พระเอกวัดศิวดลครับพี่น้องเนาะ
ลา นางเอ๋
สอนเสียง
สาวผู้ฟังแน่นอนอาย ในหัวใจว่างแน่บ่คำเอ่ย รูปบ่หล่อพอสบาย ขอจองไว้ได้บ่นาง แลน้องสาว
ลา ลา
ฮะ ลา
ลา
เดี๋ยวลงข้างล่างไฟมันเงียตาได้เป็นสีแหล่ๆ ซะนี่ ลาน้องสาว ลาคันในใจเจ้าว่า อยากไปนั่งแน่นอนเคียงเธอ หลงละเมอแต่นำสาว ผู้นั่งฟังนอนลำอาย ผู้นั่งฟังนอนลำอาย
เอาพี่น้องลุกขึ้นมาลวดจวดจ้าดนำกันครับพี่น้อง ฟ้อนหวานๆ ใส่หมอลำเพลินนะครับ เดี๋ยวมาให้กำลังใจ
ประกาศหาเด็กหญิงปารีณา
คนนะครับ
เวทีด้วยนะ เด็กหญิงปารีณาเข้าหลังเวทีด้วยนะ สาวคนงามเจ้ามาฟังลำกับไผน้อ ที่ไผน้อคนที่มาเป็นคู่ มากับแฟนหรือว่ามากับโต อยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยัง หากว่ายังให้ส่งซิกตอบมา
เป็นภาษาที่แปลว่า I love you คนข้างๆ เขาเป็นแฟนหรือโม
บ่มีผู้หรือว่ามีคนจอง มองแล้วก็บอก ส่งสายตามอง จะลงห้องก่อนลา เพราะอยากโดนเวทีไปว่า สาวฟังลำ จนอยากขอเบอร์โทร โอ้แม่ละน้อหัวใจ เห็นสาวใดก็บ่เคยเห็นเธอ
สาวลำดวนพี่น้อง นี่สาวลำดวนจะอยู่สีเขียว
หัวใจช้ำ จะเศร้าฟังลำตัวอ้ายบอกว่า มีงานกันหน้าอย่าลืมเดินส่ง ถ้าละส่งคงไก่สุพรรณแข่ง เพิ่นแฟนเขาสู่พี่
อยากตอนนี้ไปน
เอาพี่น้องมาม่วนกันต่อนะครับ น้ำตาบักเตี้ย น้องมานะเพชรบ้านแพงนะครับ
เวทีด้วยนะครับ
เอาจังซั่นล่ะครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ